สวัสดีครับ อยู่กับช่องยูเองฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Daddy World ฮะ มันต้องเป็นระบบในแบบ Daddy World สิเออ เออ ซึ่งวันนี้ตัวที่เราจะมาเล่นอ่ะ ก็คือตัวติดกับ อันตัวนี้นะชิชานะก็คือชิวหลี ซึ่ง ซึ่งเชลหลีนี้เรามาดูวิธีการได้ค่ะ วิธีการได้ของมันก็ วิธีการได้ของมันก็คือ เรานั้นต้องมี research เชลหลี เราต้องมี research เชลลี่ เชลลี่ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ต้องทำภารกิจของชิชาให้ร่างขาวดำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้เรานั้น อะไรนะ <laughs> มันมีสามภารกิจอะหรือ <laughs> แป๊บหนึ่ง นะคิดก่อน อ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปดูโอเค รู้แล้ว <laughs> อันนี้มันง่ายมากเลยลืมได้ไงวะก็คือเราต้องมี มีสี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่ไม่ไม่สี่พันสองร้อยห้าสิบ e coin หลักๆมาก ซึ่ง ซึ่งซิกเก็ต ซึ่งเรามาดูอันอันนี้กับ status นานะฮะ นะฮะพอเปิดมาตัวปั่นน่าจะรู้เลยนะฮะ ว่ายิ้มหวานแน่นอนเพราะว่า skill check มีอยู่ที่ห้าดาวแต่เลือดที่มีสองพอนางเป็น main นะเนาะ มีความเร็วที่สามปกติมีความมี stamina อยู่ที่สองก็ไม่ได้น้อยนะแต่ ไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้เยอะเออไม่ไม่ได้กลางด้วยอันนี้มันจะน้อยๆไปทางน้อยๆมากกว่าแต่ก็ไม่เหมือนจีจีเนาะ เนาะ stealth สามปกติปั่นสามปกติแล้วก็มาดู skill กันนางฮะ skill แรก แรกเป็น skill แรก skill ไม่รู้ชื่อ skill นะคะแต่ว่า skill เนี้ยเนี่ยนะถ้าเรากดไปตรงไปตรงเพื่อนเราเนี่ยนะนะก็จะส่ง buff ไปให้เพื่อนเราซึ่งเพื่อนเราจะทำซึ่งเพื่อนเราจะปั่นเร็วขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อไป passive passive ของเชลลี่ก็คือถ้ามีเครื่องเครื่องไหนเสียดายเชลลี่จะได้ความเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฮะเออนั่นแหละ เรามาเล่นกันเลยนะฮะ ไปหาตีแป๊บหนึ่งนะ มีเชลมีกระดาษเช็ดขี้มีกระดาษมี บลูเหล็กมีสตรอเบอรี่บูดมีกุ้งเน่ามีเชลลี่อีกตัวหนึ่งกับใบเน่อีโคมไฟเมฆสมอง โอเค นะฮะ ซึ่ง ซึ่งตีนี้ก็ไม่เหลียวนะฮะ มันซิมโป ทำไม คนที่เล่นซิมโปเนี่ยคือ คือเอาเอาจิตใจมาเล่นก่อนเอาจิตใจไหนมาเล่นอะไม่เข้าใจ stealth ติดลบ ลบบ้า stealth ติดลบยังหาเอามาเล่นอยู่เนาะโอ้ยโอ้ยตายตายเครื่องเครื่องนี้เครื่องนี้ ใครเจออะไรอ่ะเขาเจออะไรกัน ว้าย เชลลี่กด skill check พลาดคืออะไร อ่ะ เดี๋ยว ใครมันกรอบ
โอ้ย
เกเสร็จเครื่องที่สอง อู้สปีดผีมากโอ้โห แล้วชิมโปมันรอดจริง มันใช้โปรปะเนี่ย <laughs> ชิมโปดิแท็ก เบลอ อ่ะ เจอชิมโปแบบดิแท็กเฉยเลยอะไรอ่ะไหนชิมโปดิแท็กมันไปแล้วนะ ไหนดิแท็กอันดับหนึ่งนั่นนะ บับ นะฮะ อันที่เสียงดนตรีไม่ต้องเปลี่ยนแต่นะอันไอเสียงพี่เราเอง อ่ารีบเปิดแล้ว ชิมโปดิแท็กอันดับหนึ่งฉันชอบมาก ขอดูชิมโปหน่อยดิชิมโปอยู่ไหนวะอ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงมันมาตัวไหนวะ ไง ช่วยมีนี่วะ อ๋อฮะ วาย นายสำรวย ที่หลังถ้าเกิดจะเอาของนี้มาขายอ่ะ อย่ามาขายเถอะขอร้องถ้าเธอเอามาขาย ฉันจะเอาคิดแท่นยัด ฉันจะเอาคิดแท่นยัดหน้าแก แต่นั้นฉันก็จะผมฉันฉันก็จะเอาวิกนายออกด้วย <laughs> อ่ะเฮ้ย เวลาตรงกันไหมวะน่าจะตรงอยู่หรอกมั้ง <laughs> เออตรงตรงตรงตอนนี้หกนาทีแล้วเหรอเออเพิ่งรู้ แบตอาจจะหมดก่อนก็ได้ก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้ชาร์จแบตนะก็คือแบบอยากอัดคลิปจริงๆอ่ะอยากเพราะว่าไม่ได้เพราะว่าไอคลิป Daddy World ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้นานแล้ว สปีดผี โอ้โห ชิมโปมีน่าจะจำได้นะว่าชิมโปน่าจะมีอันนี้ด้วยอะอะไรนะ เขาเรียกว่าวีรีโมทเออ โอเคเครื่องสุดท้ายอยู่กับเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ไปกันเลยอีสาวว้าวนั่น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  อู้ มอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์อยู่ในเชอรี่แวน อือฮึ ตีนี้ก็ดีอยู่หรอกยังไม่มีคนตาย ถ้าเกิดตีที่ไม่โอ้โหชิชา เน็ตปิงมากชิชา ชิชาโอ้โห เอา stamina นะคะ กูจะเอา stamina เอาอันนี้ก็ได้เว้ยเออ เออ เออ เออเออ เออเฮ้ยเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงไหม แต่น่าจะได้ยินอยู่หรอก อืม หรือถ้าเกิดลืมเปิดไมค์เราเราจะเสียวมากเลยนะ เพราะว่ามันอัดนาน วายแล้วมันไล่ ชิมโปมันว้าไปหาเครื่องนั่นน่ะฉันเห็นอยู่นะ ฉันมีพยานหลักฐานก็คือคนดูไงล่ะ อือหือ ปรับให้ แล้วใครมันแตกวะน่ะมันกรอบจริง อ้า เอาชิบหายแล้ว จอยไล จอยไล ก็จอยถูใน โอเคเสร็จเครื่องที่สามแล้ว เปิดเก็บเทป เออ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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ตัดเทปอีกแล้วนะ แล้วมันอะไรวะน่ะ เอิม อืม อืมทุกคนเห็นไหมฉันไหม น่าจะคนน่าจะเห็นกันอยู่หรอก เชื่อจิเชียมโปมันจะวาร์ปมาหน้าลิฟต์ แล้วมันก็วาร์ปไปในลิฟต์ นานกลัวละ ชิมโปใช้โป เนี่ยสมชื่อชิมโปจริงๆมันใช้โปนั่นน่ะ สตรอเบอรี่ โอ้เออ มีคนตายหนึ่งคนแต่อย่างน้อยก็มองยังดีอยู่ โอ้ยเน็ตปิงมาโอ้ย เกลือจัดอะไรอ่ะคุณพี่ อ่านมี อะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่อง อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกจริงๆอ่านอ่านอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกจริงๆ อ่ะฮะซึ่งคุณอาจจะถามว่าอีว่าเราว่าเรานั้นเอาเล่า VTuber มาจากไหนเออก็อันนี้คนเห็นคนเคยแอป VTuber ไหมล่ะ กดแอร์ฮอนมาแม่งเลยบล็อกช็อกโกแลตของใครนะ เก็บบล็อกเสร็จก็จะบีบแต่สักคนนั้น โอเคใบเน่ไม่เก็บหรอ ถ้าถ้าเธอเก็บจะฟ้อง จี เอ็ม หยอกหยอกเด้อ แอร์ฮอยไปหนึ่งแพร มันทำอะไร มันใส่มันใส่ไดอารี่มาทำไมทั้งๆที่รู้ว่าใส่ไดอารี่ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร โอเค บัฟให้นะคะ ถ้าใครมาเก็บอะ ไม่รู้นะคะ แล้ว อ่ะอ่ะ อีกแล้วเหรอ ชิมโปอีกแล้วเหรอ แต่แป๊บปิเบโยแต่ตะปิตะปิเบโย ผมเป็นคนที่เน็ตปิงมาก ปิงมากอะไรอ่ะ ให้มันมันปิงเกินปิงมาก รัศมีรัศมีอาซี อาซี โอเค ใช่นี่เอา แล้วมันไม่แล้วมันไม่ใช่นี่ตามได้ไง อะไรอ่ะคุณพี่เอ้า โอ้ยเน็ตปิง แท็กซาวี่ดีกว่าเนาะ เอาเลยละใครตาย น้องกระดาษเช็ดสู้ของเราไม่นะ กระดาษเช็ดขี้เอ้ย โอ้ยอย่าบูลลี่ เราไม่ได้บูลลี่ค่ะเราเอาบูลลี่จี้เนาะ วายแล้วแบ็คเอาจริง แบ็คเอาจริงแบ็คเอามากมาดูกันว่าใครจะได้เครื่องก่อน อ๋อทำไมกูเน็ตปิงแล้วกูได้เครื่องก่อนวะ <laughs> ทำไมกูเน็ตปิงแล้วกูได้เครื่องก่อนวะ อะไรอ่ะกูเออเออเออ โมเดลกระตุกแล้วเมื่อกี้นะเห็นอยู่นะฮะ เดี๋ยวว้าย skill check พลาด ซิปหายแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่า ก็เพราะว่าดิฉันสู้สองนิ้วนะคะ อะไรอย่าเป็นยาอ่อน <laughs> บูลลี่ตัวเอง อย่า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  อย่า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 โอ้เอาเอาเสร็จแล้วเหรอ กำลังกด emote เล่นเลย <laughs> ทุกคนถามเอ้าแต่ได้ว่ามี emote ด้วยเหรอคะกูหมายถึงวีกูหมายถึง VTuber ลังเอ้า มันค้างอีกแล้วเหรอ โมเดลมันค้างอีกแล้ว โอ้ยเนาะ โอ้ย โมเดลมันค้างอีกแล้วเหรอ เฮาเป็นผู้ชายเด้อโมเดลถึงแม้โมเดลเฮาจะเป็นผู้หญิงก็ตาม โอ้ยโปรตีนบาร์ใครจะไปซื้อว่าของกากขนาดเนี้ย ถ้าเกิดมึงถ้าเกิดมึงเอาของขายขนาดนี้มึงไปขายในตลาดไป ฮะ ทักมาเลยตอนนี้นะ Free Fire Free Fire มันแจ้งแต่ละตอนนี้ก็เล่น Daddy World อยู่ <laughs> อะไรอะคุณพี่ คุณพี่ทักมาอะไรตอนนี้คะ ไออันนี้อาจจะอันโมเดลนี้หน่อยนะเพราะว่าเปลี่ยนมุมกล้องใหม่แป๊บนึง ฮ่าฮ่า ไฮโยโจโกโกโกโอ้ย วัดจะสวย ฉันขอลบสเตลหน่อยนะว้าย ว้ายว้ายเอ้าอู้อะไรวะน่ะเกิดอะไรขึ้นวะ อู้ speed ผี อ่า speed ผีของ อุ้ย ชายหมี ชาย อุตส่าห์ดึงเครื่องมาแต่เชลลี่ได้ก่อนซะ ว้ายตายแล้วได้เครื่องเฉยเลยโดยที่ทางทาง ประเด็นคือเขากดไม่ทันได้ไงโดยที่โดยทางทางที่เขาดึง เบคคิกับแบนเนต อืมแปลกๆแล้ว daddy มันเอามาล่อใครอ่ะ เจ็บคอ ถ้าเกิดฉากนี้ใครรำคาญก็ขอโทษด้วยนะครับค่ะค่ะครับเพราะกูเป็นกระเทยยกยอก <laughs> แล้วชิม ฮะอ๋อเหมือนเดิมเรื่องปกตินะคะเรื่องปกติของเรื่องปกติอันนี้คือเรื่องปกติของ Daddy World เมื่อมีกุ้งกุ้งลอยได้อันนี้ก็ปกตินะคะกุ้งลอยได้นะเป็นเรื่องปกติ แต่ละ ในชาติไป แป๊บนึงนะขอ ชาร์จเป็นไรเนี่ย อู้อะไรอ่ะน่ารำคาญมากเลยใส่ชาร์จแล้ว เอ้ยเนาะ จะชาร์จเข้าหรือชาร์จไม่เข้าคะก็ถามก่อนคุณพี่ อย่างเงี้ยต้องพีเจเจอร์ละป้า กูจะได้ stamina สองสามคน stamina แค่สองดาวเถอะขอร้อง ยังไม่งออีกเหรอแล้วทำไมมันชาร์จไม่เข้าวะ แล้วอันนี้ลองนอนลง อันนี้ลองใช้เนื้อ แล้วชิมโปมันทีโพสจริง เชอรี่บับกันเอง <laughs> ฮ่าฮ่าเราคือกลุ่มเซลลี่ เมื่อเมื่อพี่มีดึงเมื่อพี่ดึงตัวเองมาหาเครื่องเราก็ต้องดึงเครื่องมาหาตัวเองโอ้ยไม่ได้ได้แล้วอันนั้นนะ กูต้องว่ากูว่าต้องกูต้องเจอกุ้งชิมโปอยู่ในอยู่ในเครื่องนึง เพราะว่าคือเรื่องปกติโอ้ยแว้นเกิน เอาหายไปแล้วอ่ะเออเออ กูดู เชลลี่อยู่นี่ แล้วอะไร อ๋อ อะไรอะคุณพี่ เดี๋ยวเรา buff ให้นะเดี๋ยวรออีกประมาณแป๊บนึงเดี๋ยว buff ให้ ให้เชลลี่คนแรก buff ไปเลย พอเรายัง buff ไม่เสร็จเลยอะ ไปที่ไอ้นักค่ะ โอ้ยรู้แล้วว่า skill มัน cooldown อะค่ะเออ ไว้นะคะ นะคะ เออเชลลี่ค่ะเป็นเชลลี่ก็ต้องรู้ว่ามันต้องมันต้องเป็นประเภทแวนแน่นอน มานั่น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 นะฮะ เดี๋ยวเชลลี่สายไว้นะเนาะวันนั้นชิปูว่าไปนะว่าตะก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 ตะตะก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 ตะชิมปูมันทีโพส ไอเฮดการทีโพสนะคะเออ สรุปมันจะมาได้เมื่อไหร่ฮะ ไอใส่ชาร์จตัวเนี้ย โอ้ย ซึ่ง เอ่ม เอ่ม เอ่ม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 เอ่อ เอ่อเอ่อ อะ ซึ่งชั้นนี้เราจะอัดไปไม่ได้ไกลเพราะว่ามันเครื่องมันร้อนแบบมันร้อนจี่เลยอะตอนเนี้ย เนี่ยเราก็ต้องชาร์จด้วยไงแบตดูแบตเราดินั่นคิมโปตัวนี้ไม่หลุดนะนะ มันมันไม่หลุด คิว ซี จริงๆอีคิมโปตัวนั้น Let me โอ้ย ปิงจังเลยค่ะ ไม่เข้าใจอะค่ะทำไมถึงเน็ตปิง อู้แรงเร็วมาก เออ ปัดสิเออ เดี๋ยวชั้นนี้เสร็จเราก็จะให้โดนลิฟต์หนีบตายนะคะ ซึ่งอันรู้ไหมทำไมเราให้ลิฟต์หนีบตายเพราะว่าเครื่องเรามันทนไม่ไหวแล้วอะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นตัวแล้วก็ติดตามดูหรือไม่ก็จะเป็นซีรีส์ อ่า ใช่ซีรีส์ เราจะไปฆ่าตัวตายกันนะคะ อุ้ยนั่นมันกิกิไม่ใช่หรอวะน่ะ กิกิ ถ่ายรูปกับกิกิกันค่ะ เราไม่ขโมยของด้วยนะใจดีมาก <laughs> เออใจดีจริงอะกิกิเรา ใจดีใจดีใจไม่รู้ใจดีมาจากที่ไหน สุดท้ายเนี่ยแล้วก็สุดท้ายจะจุดหรือไม่จุดเดี๋ยว เสียแม่งเลย น่ะ ว้าย แล้ว ยังปั่นซิ่งมาดูกันว่า เราจะไปหาที่แอบนะคะ ไม่มีใครเห็นตรงนี้หรอกไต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 อะไตอะไตอะไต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 อะ กูต้องเข้าดิฟจริงๆใช่ไหม มาดูกันนะ กูซาตามินะ วายเซลลี่ ฮะเนี่ย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ อือ อะไรอะโอ้ <laughs> ซึ่งโอเคนะคะก็โอเคนะ โอเคนะคะวันนี้ก็ขอ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ไม่ได้หมายถึงตัวเองนะหมายถึงมือถือ มือถือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะจะให้เอายังไงอ่ะเออ เออแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราอ่ะอันนี้ เราก็อยากขอบคุณที่ดูคลิปเราหรือไม่ก็ดูคลิปจนจบหรือไม่ก็กดไลค์กดติดตามนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะฮะ ส่วนวันนี้ก็พอเพียงแค่นี้ครับ B Channel ขอลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า